ครับตอนนี้เราอยู่ที่
แห้งแล้วมันบิดกลับก่อน มา
เสาดินนาน้อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
ที่ที่อุทยานก็แนะนำให้เรารู้จักกับ
สุดยอด
หญ้า เข็มนาฬิกานะครับ
ไม้บ้าที่ยากกะจีขี้เดียม
ซึ่งเวลาเราเอาไอ้ต้นหญ้าเนี่ยไปชุบน้ำเนี่ย
เลยละ
มันจะมีปฏิกิริยาอย่างหนึ่งก็คือหมุนตัวเองได้นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือการคลายตัวของมันเอง
นะ
นั่นเองนะฮะ การคลายตัว
กูห้าสิบบาท
คู่ห้าสิบบาท
อาซื้อช่วยเปิ้ลเพราะลูกสองเมียหนึ่ง
น้ำมันก็จะหมุนได้ครับ
ครับผม
นี่มันหมุนเองนะ
ก็
เราถือเฉยๆนะ
ครับ
ผมว่ามันต้องมีพลังงานอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
เออ
ก็ก็คือเวลามันแห้งมันก็จะบิดตัวไปเรื่อยๆน้ำหนักตัวเนี่ยปฏิกิริยา
อ๋อตัวหญ้ามันบิดตัวใช่ไหม
ถ้าเจอความชื้นก็เกิดการเหมือนกับ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
บิดตัวมันก็ต้องสั้นลงเด็ก
ครับลักนะครับมันก็หดตัวอยู่แล้วนะครับเวลาเจอน้ำมันก็บิดตัว
อ่า นี่คือหญ้าที่ว่านะครับ
ก็จะคลายตัว
คลายตัวออกเรื่อยๆ
อ๋อ
จนสุดแถวที่มันบิดอยู่
อ๋อ คือเวลา
คือเนี่ยหญ้าตัวนี้นะครับ
ครับ
น้องลงนาออนนักเรียนโรงเรียนสตรีศรีนานเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย น้องมาขอข้อมูลที่ผมเราเซตเอาไปทำโครงงานวิทยาศาสตร์ไปเพิ่มนักวิชาการอีกนิดหนึ่งนำเสนอชนะเลิศ
อ่า
ได้ทุนเฮียนต่อจนจบด็อกเตอร์
น่าแหละ
โอ
อ๋อมันชื่อว่าหญ้าอะไรครับ
้
ชื่ออาจารย์ตั้งชื่อให้ใหม่ว่าหญ้าเข็มนาฬิกาแต่ถ้าเป็นดอกของหญ้าแขมตรงเนี้ย
หญ้าเข็มนาฬิกา
พี่นี่หมุนได้พี่จิ้มดิ
เขาเรียกแขมมัน
เออเออโห
อืม ก็คือ
หมุนหมุนไวเกินมาหน่อยละ
เวลาเราจุ่มน้ำใช่ไหมครับ จุ่มน้ำปุ๊บมันจะเปียกแล้วมันจะคลายตัว
นี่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 
มันก็จะเกิดการที่มันหมุนได้ขึ้นมา หมุนด้วยตัวเองมัน
โอ้ได้ความรู้ได้ความรู้
อ่า
คอกเสียมาตั้งไปแล้วคอกเสือ มันเป็นอะไรเป็นคอก
อ่า มันเป็น
คอกไม้อะ
ธรรมชาตินะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต้นต้นดิกเดียมต้นดิกเดียมกันดีกว่า
ธรรมชาติ
อ๋อไปป่ะ
บางคนเอาวิธีการแบบนี้นะครับ ไปหลอกชาวบ้านนะครับก็มีนะครับ
ครับ
ว่าเป็นอะไรวิเศษอะไรเงี้ยนะ
ธรรมดาถ้าเป็นลักษณะเดียวกันนี่แต่มันจะเป็นลึก